สวัสดีครับสินค้าแนะนำนะครับตัวนี้เป็นหัวเครื่อง Honda นะครับตัดหญ้า จี เอ็กซ์ สามห้าสี่ จังหวะนะครับมือสองตัวนี้อย่างสวยเลยนะครับ รหัสเลขเครื่องนะครับ จี ซี เอ เอ็ม ที สามหกแปดสองเก้าสองเจ็ด นะครับ ให้ เปิดกระดองโชว์ด้านบนนะครับอย่างสวยนะฮะ ตัวนี้เป็นมือสองที่ทำการยกเครื่องใหม่ทั้งหมดนะครับอุปกรณ์ด้านในนะครับ ลูกสูบแหวนเปลี่ยนให้ใหม่ตีปลอกสูบใหม่นะครับ ไส้กรองอากาศเปลี่ยนให้ใหม่นะครับจะเน้น ตัวแท้นะครับ ฝากระดองตัวแท้นะครับจะปั๊มทุกจุดนะครับ ชุดฝาสตาร์ทตัวแท้แต่มีอุปกรณ์ที่เปลี่ยนไปบ้างนะครับมือสองนะฮะ อ่าเดี๋ยวหัวเทียนเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยกเครื่องใหม่นะครับจะแถมชุดคลัตช์ไปให้เดี๋ยวจะ ใส่ไปให้แล้วก็แถมชุดแฮนด์คันเร่งให้หนึ่งคู่ตัวนี้เก็บเงินปลายทาง สามพันห้าร้อย บาทนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับทางเราจะ วัดรอบไว้อยู่ที่ หนึ่งพัน ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย รอบนะครับ เป็นค่ามาตรฐานนะฮะ ตัวนี้ถือว่าเสียงเงียบมากเลยนะครับ เดินเบาได้ดีเลยฮะ ตัวนี้สามารถเดินเบาได้ถึง พันสี่ร้อย กว่ารอบ พันห้าร้อย นะฮะประมาณนะฮะ ถือว่าเป็นรอบที่ดีที่สุดนะฮะ นะฮะจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองกดคันเร่งค้างไว้สักสิบวินะดูมันวอดหรือเปล่านะ สังเกตดูควันนะครับไม่มีเลยนะครับ เผาไหม้หมดจดเลยนะ อ่ะพอละนะ ลากยาวได้เลยนะไม่มีวอดไม่มีดับนะครับ ถ้าไหนสนใจนะครับตัวนี้ทักเข้ามาได้เลยนะครับ เป็นมือสองขั้นเทพนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ มีระบบเก็บเงินปลายทางให้นะครับ สามพันห้าร้อย บาทถ้าในส่วนที่ลูกค้าสะดวกโอนเงินก่อนนะครับ สามพันสองร้อย บาทนะครับ ก็จะได้ส่วนลดไปสามร้อยนะครับ ตามนี้นะครับสวัสดีครับ